ไปไปทำงานกันจ้ะ เดี๋ยววันนี้วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่เท่าไหร่วะวันวันศุกร์ที่หกเออ เดี๋ยวทำงานแผนกผู้สูงอายุกะบ่ายเนาะเหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่กลางกลางอาทิตย์ แล้วก็ตอนนี้ยายอ้วนเขาก็ทรงตัวนั่งได้บ้างแล้วนะ ก็กินข้าวเองได้อะไรได้ แต่เดินน่ะยังลำบากอยู่ มื้อเย็นของน้าจากไข่เจียวหมูสับนะที่เอามากิน แล้วก็ซอยพริกลงไปด้วยตอนทำไข่เจียวอะแสงไม่มีอยู่ไม่น่ากินเลยว่ะ เดี๋ยวเพิ่มแสงเอ้าเยอะไปอีก เอาเดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนเพราะพักแค่สามสิบนาทีเนาะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น รถตำรวจ
Det kommer, det kommer fler.
ขับไปอย่างเร็วเลย
Det kommer flera här bakom.
สี่สาห้าคันแล้วนะ มีมาอีกนะนี่
Det kommer ännu fler här bakom.
อ๋อ ต้องเกิดอะไร ขึ้น
Nu är det fem stycken som åkt förbi.
แล้ว
Nu kommer sjätte.
อ๋อ ห้าคันแล้วนะ ผ่านไปเนี่ย นี่คันที่หก
Åh jävlar.
โอ้แต่คันนี้แต่คันนี้เป็นรถแบบว่าแต่ private เนาะไม่ได้แบบว่าเขียนว่า police แล้วทางไปบ้านน้านี่แหละ เดี๋ยวแบบปกติแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเงี้ยในในมันจะมีในกลุ่มอยู่นะ กลุ่มที่คนอยู่แถวเนี้ย ว่าเขามีเหตุการณ์อะไร หวังว่าคงไม่แบบว่าร้ายแรงซะจนเกินไปเนาะด้วยว่า police เอ่อ police ตำรวจขับรถไปเร็วมาก แล้วเปิดไฟเปิดเสียงวอเปิดเปิดเสียงไซเรนด้วยอ่ะปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเขาอาจจะเปิดแค่ไฟ โดยที่ไม่เปิดไซเรนเนาะเอามีมาอีกตำรวจแต่นี่เพิ่งจะขับแซงเข้ามาต้องขับเข้ามาเลย เพราะว่าข้างหลังมีไฟสีฟ้าๆมาแล้วเอ่อเอ่อไฟกระพริบอะไฟไฟของไฟของรถรถตำรวจ โอ้เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เขาเขียนอะไรในในกลุ่มเนาะเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นนะมาแล้วตำรวจ อืม อ่า แต่อันนี้เปิดแค่ไฟเนาะไม่เปิดเสียงแต่เอาเนอะ
Jag vet inte.
อืม สวัสดีเช้าวันใหม่จ้า วันนี้หยุดเนาะวันเสาร์ที่เจ็ดเอออาหารเช้าของน้าเนาะเป็นขนมปังกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะไปรับลูกชายกับอัญญากับลูกสะใภ้เนาะเดี๋ยววันนี้ชวนเขามากินหมูกระทะ แล้วก็เดี๋ยวลูกสาวกับแฟนเขาก็มาช่วงเย็นๆ ไปจะเดี๋ยวไปรับอัญญากัน แล้วก็แวะซื้อของซื้อกับข้าวเนาะอย่างที่บอกวันนี้กินปิ้งย่างก็เลยเดี๋ยวไปแวะซื้อ พวกเนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่หมอดแว่แดนแล้ววันนี้นะอากาศอย่างดีเลย อากาศแบบมีแดดอะ แล้วก็ไม่รู้ว่า อ๋อ ใช่ แล้วพรุ่งนี้ทำงานใช่ไหมหยุดอีกทีวันจันทร์อังคาร แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยสงสัยจะทำความสะอาดบ้านพ่อไม่ได้ทำมานานแล้วนะ ตั้งแต่กลับมาก็เหนื่อยๆ แล้วก็เริ่มทำงานแบบหนักๆเลย แล้ววันอังคารเนี่ยเดี๋ยวไปทำพาสปอร์ตไทย เออ เออ นี่ อยากแนะนำมากเลยนะ อันนี้เป็น charcoal gel ที่น้าเอ่อหอบกันมาจากเมืองไทยนะ ปีที่แล้วเนี่ยน้าลองซื้อกันมาใช้แล้ว ที่สำหรับเอาไว้ในรถนะจ๊ะ อาจจะเอาไว้ในห้องนอนหรือในอะไรด้วยก็ได้ น้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่น้าเนี่ยซื้อมาไว้ในรถนะ ดับกลิ่นได้ดีทีเดียว ไม่ได้ว่าจะมีกลิ่นอะไรมากมายนะ เป็นเจลที่เอ่ออยู่ในกระปุกแก้วเนาะ แล้วเขาก็มีที่วางมาให้ด้วย น้าแนะนำนิ่มไปเหมือนกันว่า เออเนี่ยนิ่มซื้อไว้ในรถสิ มันไม่ได้มีกลิ่นมากขนาดนั้นที่แบบว่าบางคนเนี่ยแพ้กลิ่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าบางทีแบบรถมันก็ไม่ได้จะคันใหญ่ เวลาถ้าเกิดมีกลิ่นที่หอมมากๆ มันจะกลายเป็นเหม็นไง ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้มีกลิ่นอะไรขนาดนั้น เป็นของ Daily Fresh อ่ะซูมิเนาะมันชื่อ
Precis när man ska köra om.
อ่ะเหตุการณ์เมื่อคืนนะ ที่ว่ามีรถตำรวจเอ่อผ่านขับรถผ่านจากน้าไปหลาย ๆ คันอ่ะ ไปแปดคันน่ะเอ่อใน Aftonbladet มันก็จะเป็นหนังสือพิมพ์แหละ ที่อ่านได้ในเอ่อในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรใดๆก็ได้ เขาบอกไว้ว่าเอ่อเป็นการทำร้ายร่างกายแบบสาหัสอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงถึงกับว่าใกล้จะตายหรืออะไรเงี้ยเป็นการทำร้ายร่างกาย แล้วก็เอ่อพยายามฆ่าเขาบอกข้อหามาประมาณนี้นะ ส่วนทำไมถึงทำร้ายร่างกายอะไรกันอย่างเงี้ยนะไม่รู้ แต่ว่าที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นมันไม่มันเป็นที่ที่เหมือนว่า Visst det som bin vad heter det nu då? อ่ะ skitsamma
Bilverkstad.
Bilverkstad เออ ที่ซ่อมรถ อืม เป็นที่ซ่อมรถ ฮะ อุ้ย
Ja.
อ่ะ อยู่บนรถอะเนาะ <laughs> เออ อ่ะ ก็เป็นว่าทำร้ายร่างกายแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีเรื่องมีปัญหาอะไรใด ๆ กันนะ เอาจ้า ปิ้งย่างกันอีกแล้วเนาะ ปิ้งย่างเกาหลีเกาใจหรืออะไรใด ๆ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำผสมผสมกันไปแหละ เพราะมีทั้งกิมจิ มีทั้งยำสาหร่าย มีผัก มีอะไรนะกุ้งอยู่ทางนู้น เห็ดต่างๆ เนื้อสัตว์ เพราะความที่ว่าเนื้อสัตว์เยอะแล้วเนาะ ทีแรกนะว่าจะหั่นไก่ด้วย แต่ว่าอุ๊ยไม่เอาดีกว่า เยอะเกินไปละอ่ะลูกสาวทำซังเกรีย
Ja.
เอกอด
Häll lite. Ja, det var gott. Ja, nu häller vi.
Mamma har lime. Kan man ha lime?
Lime, ja. Apelsin, lök.
ได้เวลามาทำงานอีกแล้วจ้ะ วันนี้เนี่ยเดนิสมาส่งเนาะ ขึ้นไปเอาเสื้อผ้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวลงไปเปลี่ยนผ้าแล้วกลับขึ้นมาใหม่ ตอนนี้นะยังมีเวลาเหลืออยู่เยอะอยู่เนาะ โดยว่าเพิ่งจะเที่ยงสี่สิบห้า ประมาณเที่ยงห้าสิบแล้วนะเนี่ยเริ่มงานบ่ายโมง จบไปอีกวัน เดี๋ยวน้าเนี่ยว่างเนาะ วันจันทร์กับวันอังคาร แต่วันอังคารเนี่ยจะไปทำพาสปอร์ตไทย อืม เพราะว่าหมดอายุไปสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ทำงานกะดึกของตัวเองเองเนี่ย ก็คือวันพุธกับวันพฤหัส แล้วก็เสาร์อาทิตย์มาทำงานที่นี่อีก แต่ว่าเป็นคนละ เอ่อ อีกแผนกหนึ่ง แต่ก็คือแผนกผู้สูงอายุเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเขาจำหน่ายออกไป อ่ะ เดี๋ยวเดนิสมารับเนาะ พากันไปซื้อกับข้าวที่ร้านไทยฟงมาเมื่อกี้เนาะ ก็เลยว่า หุย อยากกินซูชิ อ่ะก็ซื้อซูชิมาสิบหกคำเนาะ แบ่งกันด้วยกันกับเดนิส แล้วก็ที่บ้านนะมีต้มข่าไก่ ที่น้าทำเมื่อวาน ก็เลยซูชิเนี่ยเป็นอาหารเล็กน้ำย่อยเลย เดี๋ยวกินข้าวต้มข่าไก่เหมือนเดิม เพราะว่ามันต้องกินให้หมดอะ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นแล้วมันของมันจะเก่าเนาะ